เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ
ช่องเฌอเบ็ท ฝัน
วันนี้นะคะ เรามาทำอะไรกัน วันนี้มีหนังสือเต็มไปหมดเลยพ่อเอ็ม
เรามาอวดหนังสือที่โรงเรียนครับผมแต่ก็คือว่าหนังสือนะเยอะมากนะครับอันเนี้ย
เดี๋ยว
เด็กคนไหนฉลาดเขาจะให้หนังสือน้อย
จริงเหรอ
ใช่เด็กคนไหนโง่เขาจะให้หนังสือเยอะ
หยอกหยอกโอ
หยอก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 ้
หยอกค่ะ
ผมเป็นประถมพี่ยังอยู่ป.4 แล้วนะดูหนังสือของน้องเฌอเบ็ทนะครับน้องเฌอเบ็ทอย่าไปเปิดแรงลมดูหนังสือน่าเรียนมากเลยนะครับเป็นแบบหนังสือแบบว่าของต่างประเทศเลยนะผม
เขียนด้วยกันเขียนด้วย
พ่อเอ็มเห็นไหมว่าหนังสือแต่ละเล่มนะ มันสวยมากเลยนะ
สวยสวย
แล้วก็ไม่ยับด้วยนะพ่อเอ็ม
ไม่ยับเลยไม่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 
ออมเล็ตต้อง ทำดีๆนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันมาปนกับน้อง
ใช่
แล้วแม่อูตอนเนี้ยแม่อูกลัวหนังสืออะยับ เพราะว่าทุกปีนะพ่อเอ็ม
เอา
หนังสือยับมาก เพราะอะไรออมเล็ต
ใช่ยับยุ่ยบางทีก็น้ำหกในกระเป๋าแบบโอ้โหปวดหัวมาก
มันดูไม่เรียบร้อยนะพ่อเอ็ม
ใช่ครับเพื่อนๆก็ต้องหาวิธีแก้ไม่รู้มีวิธีแก้หรือเปล่า
นี่แม่อูมีวิธีแก้
เฮ้ยอันนี้หนังสือหมดละ
อันนี้หนูเคยมีแล้ว
โหดูดิหนังสือน่าเรียนนะ
แต่ไม่ใช่สีเขียว
น่าเรียนนะ น่าเรียนนี่อ่านออกไหมเฌอเบ็ทว่าวิชาอะไร
อ่านไม่ออกหรอก
เมอะเมอะ
เวลาอ่านไม่ออกก็อ่าน
อ่านไม่ออกหรอก
นี่มีอันนี้ด้วย
แม ทวิชาแมท
นี่มีป้าย
คนที่เอา
ชื่อด้วยนะ มีป้ายชื่อด้วยนี่ของเฌอเบ็ท
แกะให้ เอาเมะไม่อยากเอาเมะอยากได้อะไร
อันนี้ของออมเล็ตนะแม่อุขอดูหน่อย
ไม่มีแค่ลายนี้เหรอ
นี่ของออมเล็ตนะ มีแค่นี้แหละลูก
คนหนูแค่
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
มันจะ
นี่พ่อเอ็ม
แค่
แม่อูซื้อ
ที่
ที่ห่อปกหนังสือมาให้เลยนะ แต่ละคนเดี๋ยวให้
โอ
มันเป็นพลาสติกเหรอ
้
ใช่ เดี๋ยวให้แต่ละคนลองทำออมเล็ตช่วยน้องก่อนได้ไหมอ่ะ
แกะให้เอาเมะ
อันนี้ภาษาอังกฤษอันนี้
เดี๋ยวค่อยทำได้ไหมลูกเดี๋ยวมันปนกันลูก
ภาษาไทย
มาช่วยทำของน้องก่อนดีกว่า
อ่ะได้เดี๋ยวเราลองอันนี้ปกหนาๆก่อนนะ
ปกหนาๆมันมีสองไซส์นะพ่อเอ็มลองดู
รอ
มันมีเล่มเล็กกับเล่มใหญ่พ่อเอ็มช่วยวัดให้หน่อยได้ไหมแล้วก็อันนี้
อ๋อโห
เย็บ
ติดชื่อ อันนี้ไว้ติดชื่อด้วย
โอ้โห
ไอ้หนังสืออันนี้มันก็เคยมีนะ
อันนี้อันนี้ต่อเล่มเหรอหรือว่ามีหลายแผ่น
มันมีหลายแผ่นพ่อเอ็ม มันมีอันนี้ไซส์เล็ก แล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่ ส่วนมากหนังสือของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทจะเป็นเล่มใหญ่ด้วยเยอะ
อันนี้คือภาษาไทยอันนี้
โอ้อย่างนี้ให้เราวางอย่างนี้แปลว่าไม่พอใช่ไหมเนี่ยมันห่อไม่ได้เลย
อ๋อได้ไหมพ่อเอ็ม
เนี่ย
ได้พอดี
ได้พอดีนะพ่อเอ็มเนี่ย
ได้พอดีอะไรอ่ะมันต้องพับเข้าไปไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่รู้แม่อุ๊ก็ทำไม่เป็นพ่อเอ็มลองดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหซื้ออะไรมาไม่รู้
แต่ว่ามีอันใหญ่ด้วยนะพ่อเอ็มนี่
อันนี้ก็สำหรับ
นี่พ่อเอ็มอ่ะ
เนี่ยที่เอ็มบอกก็คือมันต้องพับเข้าไปเห็นแล้ว
อ๋อ
เนี่ยมันเว้น
งั้นก็แสดงว่าไม่พอลูกออมเล็ต
มันเว้นไว้ให้เราพับ
แล้วคนนี้ทำเป็นหรือเปล่า
อันนี้มันรกมากนะ
อย่าเพิ่งติดสติกเกอร์ก็แม่อูบอกว่าให้ลูกเอาออกไปก่อนเนี่ยออมเล็ต
สื่อเยอะมากเลย
อ่ะลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ มันมีสองไซส์อ่ะพ่อเอ็มลอง
มีสองไซส์เลยใช่ไหม
ใช่แม่อูซื้อมาสองไซส์
ไซส์นี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะ
มันมีสอนไทย
ลองดูดิว่าทำได้ไหม
ป๊าป๊านี่แกะข้างหลังนี่
มันมีสอนใช้
ไม่ออมเล็ตลองแยกเล่มก่อนเล็กกับใหญ่แยกให้แม่อูดูหน่อยได้ไหม
มาขยาย
เอาอะไรเนี่ย
ให้พี่ช่วยไงเฌอเบ็ททำไม่ได้หรอกลูก
โอ้โหมันเป็น
ได้ไหม
มันสำหรับหนังสือหนาๆหน่อยนะ
โอ้โหมันมีกลางเล็กใหญ่แล้ว
ถ้าของออม
อ่า
ก็แบบ
เล็ตน่าจะห่อได้หนังสือหนาๆเอาหนังสือหนาๆมาลองหน่อย
ออมเล็ตน่าจะได้ใช่ป่ะ เอาของน้องเฌอเบ็ทลองก่อนพ่อเอ็ม
นี่ของเฌอเบ็ท
ออมเล็ตมันบางอ่ะ
นี่หนาๆนี่ สเก็ต
มันเป็นแบบใสนะพ่อเอ็ม
นี่
อ้าวอันนี้ใส่เหรอ
เนี่ยแล้วมันก็ลอกออกไปพ่อเอ็มแต่แม่อูก็ไม่รู้ทำยังไงนะ
มันต้องลอก อันนี้ไม่พอดี
พอดีได้อยู่มั้ง
อันนี้
ขอดูวิธีก่อนอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน
เดี๋ยวออมเล็ตอย่าพึ่งรอพ่อเอ็มก่อน
เอาไปก่อนเอานี้ไปก่อนขอดูวิธีก่อนเขาบอกว่าให้แบ่งวางอย่างนี้เสร็จแล้วหนังสือข้างกลาง
เออ
แล้วก็วางลงเป็นหนังสือฝั่งเดิมแล้วก็เริ่มลอก
เอาไงต่อ
อ่ะลองดูแล้วลอง
เอาขอลองของ
อ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อเอ็มทำให้ดูก่อนนะลูก
นี่นะครับ
ได้ไหมพ่อเอ็ม
อ่ะเขาบอกตาม
ไอ้ฉันไม่ใช่ชอบฮะไอ้ฉันไม่ใช่
ปุ๊บ
ได้ไหม น่าจะพอดีอยู่นะพ่อเอ็ม
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็ทำไงต่อ
ได้อยู่
แล้วก็พับ
แกะเลยเหรอ
ใช่
ต้องแกะเลยไหม
แม่อูก็ทำให้ไปแกะเลยพ่อเอ็มมีหลายแผ่นไม่เป็นไรถ้าเสียก็ ทำใหม่ได้ไม่เป็นไร
ผิดเป็นครู
เออ ซื้อมาหลายแผ่นอยู่นะแต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่อูสั่งให้ใหม่
แล้วติดตัวไง
ดูเอาใหม่ว่าลูก
โอ้กาวกาวเป็นกาว
กาวใช่เป็นกาวพ่อเอ็ม
มันจะมองเห็นไหมเนาะ
มันเป็นแบบใสค่ะพ่อเอ็ม
คนที่มัน
ผิดด้านหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ผิดอันนี้แหละเหนียว
คนที่
มันต้องใช้อันนี้วางไม่ใช่เหรอพ่อเอ็ม
อ้าวพ่อเอ็มทำผิดนะ
ไม่ผิด
อันนี้เนี่ยเอาต้องห่อปกนะพ่อเอ็มอันนี้ต้องทิ้ง
ใช่ อันนี้มันต้องอยู่ภายในไงแล้วภายนอกจะไม่เหนียวไงถูกแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
แต่พอมาต้องลอกก่อนเอาหนังสือออกเลย
เออ อ่ะครึ่งหนึ่งก่อนไงนี่ไงพ่อเอ็ม
อ๋อทีละครึ่ง
พ่อเอ็มทำทีละครึ่ง
อ่ะฝั่งนั้นก่อนเลยฝั่งนั้นก่อน
เหลื่อมๆล้ำๆไปหน่อย
เดี๋ยวค่อยวัดก่อนมันมีตารางมาให้เห็นไหมวัดก่อนว่าให้มัน
ไม่พ่อเอ็มต้องเอาอันนี้เล่มนี้ออกไป
ดิฉัน
อีกหน่อยหนึ่งหรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อนดิฉันก็แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ไม่
อย่ากกวนสมาธิ
ตัวป่วน เดี๋ยวพ่อเอ็มทำให้ดูออมเล็ตทำต่อนะ
อ๋อ ไม่ได้อะต้องอย่างนี้แล้วแหละ
ทำยังไงพ่อเอ็มเอาวางไปเลยนะ
ใช่
แล้วพ่อเอ็มรู้ไง
เอ้ย
ลอง
อย่ากวนในคนเนี้ย
ไม่พ่อเอ็มเอาไว้จากตรงนี้วัดจากตรงนี้ไหมอ่ะ
โอ้
เอา
โหหยิกตูด
ใครหยิกตูด
ไอ้เบสเดี๋ยวชอบทำร้ายคนอื่น
เธอเบนทำไมทำร้ายพี่อ่ะ
พี่ แล้วผ่านหนู
หักตอนไหน
อะไรก็อย่างนี้
ไม่ใช่พี่ไม่ผ่านหนู
เออให้มาช่วยพ่อเอ็มไม่ใช่มาทะเลาะกันนะ ดูดิคนเก่งจะทำได้ไหม ให้แม่อุทำ
แล้วก็วางไว้เลยปุ๊บ
บอกป้า
อุ้ยอันนี้ติดอะไรเนี่ยโอ้โหเอาไปไกล
โอ้ออมเล็ต
คุณมาม่าคุณ
เดี๋ยวเราจะลองทำนี้ก่อนเลยนะครับ
อ่ะ
ไม่
เราจะลอกนะ
จะได้ปิดทบมาเลยใช่ไหม
จะได้ปิดไปก่อน แต่มันก็จะยากเขาให้พับข้างก่อนหรือเปล่าพับข้างในก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแม่อุก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
อาจจะต้องพับก่อนนะเนี่ยพับตรงหน้าสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วพ่อเอ็มก็พับเนี่ย
พับ ลงมา
อ่ะพับลงมาออมเล็ตเห็นไหม
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อนควรจะพับตรงไหนก่อนนึกก่อนโอเคพับข้างด้านสุดก่อนพับให้ชิดเลยนะ
อ่ะลูกอ่ะ เอาแม่อุก็ทำ
พับให้ชิดอย่าให้นูน
อ่ะลองก่อนลอง
แล้วก็พับขึ้น
พับอันนี้ขึ้นใช่ไหม
ใช่
พ่อเอ็มตั้งดีๆหน่อยดิ
โอ้โหมันต้องเอากรรไกรตัดปลายเลยเพราะว่าขนาดมันไม่ได้ใช่ต้องเอากรรไกรมาตัดนิดนึงเอากรรไกรมาหน่อยขอกรรไกรหน่อย
อ๋อเหรอ ไปเอากรรไกรมาค่ะลูกไกรสีชมพูอ่ะ
นี่เราต้องตัดตรงนี้หน่อย
พ่อเอ็มหักไปเลยเนี่ยหนังสือเนี่ยหักไปเลยไม่เป็นไร
มีแต่
อ่ะอันนี้เราก็ได้ขอบหนึ่งแล้วนะครับฝั่งหนึ่ง
ได้ขอบหนึ่งแล้ว พ่อเอ็มทำอันนู้นลอกอีกอันได้ไหมเราค่อยติดอันนี้
ไม่ถ้าเราลอกอ่านปุ๊บนะแล้วเรามาพับมันอย่างเงี้ยมันจะติดกันเอง
ติดเหรอ อันนั้นพ่อเอ็มต้องตั้งนะมั้งอันตรายนะลูกนะ
เอาเลยพับเลย
เอาไม่พับลูก ตั้งหนังสือก่อนพ่อเอ็ม ไม่งั้นลูกก็
จะขอตัดก่อนทีเดียวแล้วก็
ต้องไปอย่างนี้พับอย่างนี้ไปเลย ทำยากแล้วเนาะ
ขอคำด้วย
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ขอคำด้วย
เราจับอีกด้านหนึ่ง
เอ้ยระวังหน่อยดิ
ๆเฮ้ยเฮ้ยหล่น
อุ้ยอ้าวอ้าว
เอามีสอง
เอ้า
อ๋อมันมีสองเล่ม
เล่ม โอ้โหมั่วเลยนึกว่าหนา
ใส่ไปในนั้นสองเล่ม
มันมีแบบที่มันมีแบบ workbook แล้วก็
อ่ะพับเนี้ยแม่อูแล้วก็พับเนี้ย
เอา นี่พ่อเอ็มต้องตั้งพ่อเอ็มต้องตั้ง
จับ
ตั้งอะไร
ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็พับเดพับเด
คนด้วย
ก็พับเลย
เออพับ
มาตับมาตับ
นอนก็พับได้ถอยถอยถอย
ให้พ่อเอ็มทำ
เริ่มตัดให้แล้วไง
โอ้
ทำได้เหรอเราอะให้พ่อเอ็มทำให้ดูก่อน
นี่ครับนี่ครับเนี่ยเราก็ตัดแล้วเราก็รีด เลยไม่ขาดอะไรสิ
เมื่อเอ็มมันมีริมตรงนี้ที่มัน
เออนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
มันไม่ได้ไซส์มันไม่ได้เป๊ะ
เล่มแรกเล่มแรกลูก
ตัดหน่อยตัดหน่อย
นี่ครับมันก็จะยังเห็นตัวหนังสือนะเพื่อนๆเห็นไหม
ใช่
เนี่ยพอมันรีดไป
มันจะเป็นใสๆอะเนาะ
อ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนึงเห็นไหม
โอ
โอ้
มันก็จะไม่เปื้อนแล้วเห็นไหม
้ ต่อไปนี้จะไม่ยับแล้วนะสมุดหนังสือจะไม่เป็นขยะ
กันน้ำ
อ้าวพ่อเอ็ม
แล้วนะ
กันน้ำด้วยกันน้ำด้วยเดี๋ยวมันจะ
ดู
ใจเย็นน้องเลยใจเย็นลูก
ลอกกันแป๊บนึง
ใจเย็น
มีอีกหลายเล่มออมเล็ตเดี๋ยวออมเล็ตได้ทำแน่ลูก
เพิ่มลอกกันนะ
อันนี้พ่อเอ็มทำให้ดู
นี่อ๋อปกมันอยู่ตรงนี้มันมีแผ่นปกให้ด้วยเพราะปกระวางไม่กึ่งกลางแต่ก็ได้อยู่
ก็บอกแล้วตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าให้เหลื่อมไปหน่อย
อ๋ออันนี้มันปกตรงริมไง
ไม่เป็นไร ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เอาวิชาดิวิชาแรกไม่เป็นไร
เอ้ยกระเป๋าหนู
แล้วเราก็จะลอกอันนี้แล้วเราก็จะหนังสือทับนะ
ฮัมมี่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 เบ ฮัมมี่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 เบ
เพื่อนๆที่ อยากจะเอามาราคาเท่าไหร่ครับแม่
ฮัมมี่มีชอนะโอ้มี
ราคาไม่แพงค่ะพ่อเอ็ม
ชอ
เนี่ยทั้งหมดก็ประมาณ จำไม่ได้
นะนี่ครับเราก็ลอกอีกฝั่งหนึ่งนี้
จำไม่ได้ ไม่กี่บาทเองถูกๆเอง
แล้วก็วางให้มันขนานกับพื้น
เช็ดที่กันเบ
แล้วก็
ติดพับมาเลย
พับลงมาเลย
เออ้
ไม่เปื้อนแล ว
มีตรงริม
เดี๋ยวเราค่อยแต่งเราค่อยตัดทีหลังแล้วเราก็เปิดหน้าแรกเหมือนเดิม
สามารถตกแต่งได้
เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เหมือนเดิมเลย
ต่อไปนี้หนังสือน้องชิเบตกับออมเล็ตจะไม่ยับยุยี่ยุ่ย
ไม้ของหนูพับ
คือถามว่า ถ้าอย่างนี้เราก็สุดท้ายก็ไปชั่งกิโลขาย
ขอคำด้วย
ใช่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเป็นคนที่แบบว่ารักษาของให้มันดีอะ
ไม่ดี
จนวันที่เราแบบว่าเรียนจบเข้าใจไหม
ไม่
ตรงนี้ก็จริงๆก็ต้องตัดหน่อยนะ
น้องชิเบตเป็นอะไรก่อน
เราไม่ต้องเน้นพับแค่ตรงนี้พอดีกว่า
อาจจะไม่ชอบ
ง่ายๆนะพ่อเอ็มเนาะ
ใช่แล้วเราค่อยตัด
ไม่ชอบไม่จ้ะ
ชิเบตเป็นอะไรก่อนออมเล็ต
หาเรื่องพี่เหรอหาเรื่องพี่เหรอ
คืออยากแย่ที่อยากมีส่วนร่วมไง
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละ
แล้วก็มี
ก็
ดีไหม
ริม
มีเรียนเดี๋ยวพ่อเอ็มตัดอีกทีหนึ่งออมเล็ต
เดี๋ยวเราก็แต่งริมๆเอา โอเค
เอาไปทำไมพับเงี้ย
นี่เอาไกลมา เราก็ตัดทิ้งไปเลย
พ่อเอ็มรำคาญคนข้างๆไหม
รำคาญครับ
รำคาญนะค่อนข้างรำคาญนะคะนี่เลย ใครอยากมีหนังสือที่
ไม่ยับ
ไม่ยับยุยี่นะคะก็
ก็ทำพ่อเอ็มก็แค่ทำเป็นประมาณนี้แหละพ่อเอ็มไม่มานั่งทำหรอกให้ปล่อยให้แม่อูทำ
ซื้อมาห่อ
มันคง
ทำให้ดูให้ทำให้ลูกดูเดี๋ยวให้ออมเล็ตทำคนเดียวเหมือนกัน
ทำให้ดูประมาณ ให้เราทำมันมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กก็ลองดูตรงกลางสรุปติ๊กเกอร์มี3จุดนะตรงกลางเราดึงออกก่อนเลย
เออ
เราดึงกลางเราต้องแกะออกให้หมดนะไม่งั้นมันจะเปิดไม่ได้
ใช่
อ่ะ
โดนมือโดน
โอเค
ทำได้ไหมออมเล็ต
นี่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 
นี่ได้แล้วจับแล้วมันก็ดีนะไม่ลื่นมือด้วยแต่ตรงนี้ระวังถ้าระวังไม่ดีมันก็จะนูนหน่อย
ไม่ลื่นไม่
แต่ฝั่งแรกระวังดีมันก็จะเนียนเห็นไหมโอเคประมาณเนี้ย
ใช่โอ้ประมาณนี้นะพ่อเอ็มเดี๋ยวมาปิดคลิปกันติดสติกเกอร์หนึ่งสติกเกอร์หนึ่งดวง
อ่ะนี่ชื่อด้วย
เฮ้ยเขามีชื่อให้เขียนด้วยไม่ใช่หรอพ่อเอ็มน่ะ
ไม่เอาไม่สวยเอาของเราดีกว่า
ต้องเราเหรออ่ะน้องเชเบต
เป็น
สติกเกอร์สวยๆอ่ะหนึ่งชิ้น
ต่อให้สติกเกอร์เนี่ยถ้าไม่เอาเราก็เอาออกได้
ใช่
อุ้ยทำไมมันยับอ่ะดูดิ
ไม่เป็นไรลูกมันแค่ทำอันแรกเองเอามาหนึ่งชิ้น
อันนี้สวย
เอาหนึ่งชิ้นติดตรงนี้ก็ได้ลูก
เออไหนดีอันนี้ไหม
เอา
เอาเร็วๆลูก
กันหมู
มันเหมือนกัน
แต่ไงก็ต้องติดทุกอันแหละ
ใช
อันนอ่นอันนอน อันนอนเจ็บเบบี นี่เจ็บเบบี
อ่ะเอาวางเลยตรงไหนก็ได้เอาเล็ต
ติดไว้ตรง ท้ายๆตรงนี้ดีกว่า
ใช่ อย่าให้มันทับเลข3ดิลูกน้องเชเบตนะนี่นะคะ
อุ้ยติดสวยอ่ะ
สวยโอเคปิดคลิปให้แม่อุ้นหน่อยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
อะไรก็เจ๊ก็จะ
SHERBET FUNNY จอมป่วนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Okay.
บ๊ายบายค่ะดูดิดูดิ นี่ออมเล็ตทำจนชำนาญแล้วนะ ส่วนเชเบตนี่
ของตัวเองด้วยนะ
ของตัวเองด้วยนะ ออมเล็ตตั้งใจหน่อยนะ นี่นะดู เลยเธอไปหมดเลยแต่ค่อยเคลียร์กันทีหลัง สนุกไหม บ๊ายบาย